เก็บบรรยากาศนะคะ
สอบชั้นไหนสอบ
ตอนออกจากโรงแรมที่สอบของลูกสาวค่ะ
ไปเดินอะไรมากันแล้วเหรอ
สอบชั้นไหนนะ
หนูอยากไปเดินใช่ป่ะ
สอบ
หนึ่ง
อยากไปเดินไหม น้องเพิ่งอยากไปเดินทุ่งไอ้นั่นไหมทะเลบางแสนไหม
ป้านี่ให้ป้าขับเรียบไปเลยก็ได้
เออ ตามที่อ้อบอกอะแหละ
จริงๆอ่ะไอบีมันเคยพามาเที่ยวแล้วค่ะนะ พา
บรรยากาศทะเลเอ้ยบรรยากาศโรงแรมไม่ใช่บรรยากาศทะเล
ขับมอเตอร์ไซค์
ได้ได้ได้กี่
ที่
เสียงแรก
คะแนน
ที่สอบลูกๆที่ลงมานะคะ
แม่ยังไม่ออก ไม่ได้เอาเบรกมา
ก็ลงมา
มา
เข้ามาสอบกันเขาก็ลงมากัน
แล้วได้กี่คะแนนได้เบิ้ง
ฮะ
กี่คะแนน
เข้ามาสอบกัน
ไม่ออก
อ๋อ
ก็
สอบ
เขาจะ
เลิกแล้ว
กี่วันอ่ะ
โอ้ย หน้าเขาถึงจะส่งมา
อ่า อันนี้สอบชั้นไหน
แต่ละแต่ละคนแต่ละคนเดินออกมาหน้ามืดตุ้ยหน้าแบบ
ยากอะ
ยากเลย
แล้วเขาแบบเคร่งมากเลย ทำอะไรก็ไม่ได้
เป็นคนไทยหรือฝรั่งที่เป็นคน
เก็บบรรยากาศตอนออกจากโรงแรม
คนไทยฝรั่ง
อะไร
นะค
ที่จะ
สอบสอบกี่คน
ะ
สอบ
เบิ้ง
ไม่รู้ว่าน่าจะร้อย
โอ้ร้อยทีก็ได้ไปแล้วแสนแปด
ป้าดูดิดูคนเนี่ยวัยทำงานเขาเข้ารถกันเต็มเลย
ไว้ทำงาน
กลับกลับออกมากันเป็นแถวเลย
ส่วนใหญ่ไม่ใช่วัยรุ่นนะส่วนใหญ่แบบ
มาสอบกัน
ยี่สิบห้าขึ้น
ผู้ใหญ่
มีประสบการณ์แล้วต้องการอัปเกรดไหม
ลูก
ใช่
ทำงาน
ส่วนใหญ่คือเป็นคนทำงาน
ต้องการ
บาง
แล้วแบบ
ไป
คนก็บริษัทส่งมาสอบส่งสอบในนามบริษัท
แล้วรุ่นมึงมีเยอะ
ใช่
เก็บบรรยากาศตอนออกจากโรงแรมนะคะ
ไม่ค่อยมี
ลูกสาวขึ้นรถแล้ว
อ๋อ
วิ่งเลียบชายทะเลเลี้ยวซ้ายออกวงเวียนไหม
ใช่เราออกซ้ายเลย
ป้าขับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ป้าเดินไปหรอ
มาไม่ได้ขับ
เดินไป
เดินเอา พากันเดินมาแล้ว
จริง จริงๆไอ้ไอ้ไอ้บอกว่าข้างหน้ามีตลาดเดี๋ยวเรียกไปก็น่าจะ
ออกจากตลาดมาก็ห้างเลยว่า
ไปซ้ายเราออกซ้าย
อืม
ของไม่หมูก็
แต่มีคนเดินดูตลอดใช่ไหมตอนสอบ
ดูหน้าดูหน้าแต่ละคนที่สอบ
บรรยากาศตอนออก จากโรงแรมนะคะ
นี่คือคนที่สอบเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มีคนจริงๆว่าคนที่สอบได้
อ๋อแต่แต่มันก็คนทำงาน
บรรยากาศรถจอดรอรับ
แต่ว่ายากไหมเพิ่ง
ได้ แต่หนูอะลองทำ ลองทำข้อสอบที่เป็นแบบ
เข้ามาสอบกันทั้งนั้นเลยนะคะน่ะ
ที่ลองสอบ
ที่วิ่งรถออกไปเนี่ย
ก็ก็ยากเหมือนกันแต่มาเจอของจริงเกินกว่า
ยากกว่า
ไม่คือมันนั่งสองชั่วโมงใช่ปะสองชั่วโมงกว่าได้
ยังไม่ทันอ่ะ
มันปวดหลังอ่ะ
สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว
นี่น่าจะมาสอบ
บรรยากาศตอนนี้ห้าโมงแล้วน่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับจันทบุรีแล้วนะคะ
หลุดโฟกัสไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่หยุดให้มันให้ฟังแค่รอบเดียว
มีคน
ถ้าหลุดถ้าหลุดข้อนึงคือต้องถอยข้อหนึ่ง
บรรยากาศ ทางทางโน้นก็จะเป็นทะเล
พอเราพูดไปด้วยแล้วเรา
อันนี้บรรยากาศทางออกจาก
เราก็ต้อง
พูดไปด้วยเราก็ต้องอ่านไปด้วย
โรงแรม
อ่านไปด้วย
คือมันอยู่ทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
พูดพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม
ไม่มีภาษาไทย
นี่สอบคนเข้ามาสอบทั้งนั้นเลยนะคะ ที่วิ่งรถออกไปเนี่ย
พูดอังกฤษกูก็ต้องอ่านอังกฤษ
คนไทย พูดอังกฤษแล้วต้องอ่านอังกฤษอ่านในกระดานหรือใน
สอบอยู่ในโรงแร
ข้อสอบ
ม
สอบ
นี่โรงแรมเขา
แล้วก็แล้วก็ติ๊กใช่ไหม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ จะเอาอีกหนึ่งคลิป
แล้วข้อสอบผลอะ